เพราะถ้าไม่มีพวกพี่นะคะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ จะไม่ได้เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ ก่อนตัวใหม่จะหมดวาระในค่ำคืนนี้นะคะ ปอไหมอยากได้ยินสโลแกนของ Miss Grand Thailand อีกครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Miss Grand Thailand ปี สองพันสิบห้า อีกครั้งได้ไหมคะ ปอไหมจะนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม นับจากนี้ ทุกพื้นที่ มีแต่แกรนด์